พันธุ์ที่เพาะได้เยอะๆตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ เต็มกระบะนะคือต้นนี้นะครับ นี่ต้นนี้นะทุกคนคือหัวนะไม่รู้ว่าหัวจะใหญ่ขนาดไหน ผมว่าหัวน่าจะประมาณนี้ นะครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ กลับมากับช่องบ้านสวนพาเพลินเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เปิดคลิปมานะครับกับบอนสีนะครับศิรานักปราชญ์นะครับ เอ่อแอดมินก็ซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับเบบีนะครับ ก็เลยนำมาเลี้ยงนะครับในรอบสามเดือนเนี่ยเขาก็โตได้เท่านี้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับหลังจากที่หลายๆคลิปนะครับได้ทำการเปลี่ยนดินเพิ่มดินไปนะครับแอดมินสังเกตเห็นพวกมดนะครับ พวกแมลงเริ่มตามมาแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะพามาทำวิธีป้องกันง่ายๆ แล้วก็ไล่นะครับ ปลอดสารพิษแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันคืออะไรนะครับ ตามมาดูกันก็นี่นะครับ ก็เป็นบอนที่แอดมินเริ่มเคลียร์ออกเยอะเลยนะครับ เริ่มแจกจ่ายให้ ทุกคนแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ต้นสำคัญไม่เท่าไหร่ที่ยังเหลือแจกจ่ายตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นชายชลทั้งหมดนะครับ ก็ อยากให้เอ่ออยากให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ จ่ายค่าเอ่อจัดส่งเองนะครับผม อู้อะไรเนี่ยเห็นไหม มีอะไรไม่รู้มาดุดมาหนุนอีกแล้วนี่ อ่านะครับ ก็ หลายๆต้นหลายๆกระถางนะครับ อย่างกระถางนี้ไปแล้วนะครับนี่ผมตัดทิ้งไปนะครับ หนุมานขัดสมาธิเพราะว่าเขาโดนแดดเผานั่นเองนะครับผมนางใหม่ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนต้นที่เปิดมาต้นคลิปนะครับ นี่ศิลานักปราชญ์ภูมิใจนำเสนอนะครับหล่อมากนะครับ ดูดิใบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็แนะนำทุกคนถ้าใครจะปลูกหรือจะเลี้ยงนะครับ แนะนำศิลานักปราชญ์ด้วยนะครับ อีกต้นหนึ่งเพราะว่าต่อให้เราเอาเข้าตู้อบแล้วเราเอาออกมาเนี่ย เขาก็ไม่ไม่ช้ำแดดไม่ช้ำอะไรเขาเรียกอะไรนะศัพท์เขาพูดยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะไม่โดนแดดเผาใบนะครับนี่เห็นไหมอ่าแล้วก็นู่นต้นอื่นๆก็เป็นอย่างนู้นนะครับป่ะเราไปบำรุงกันเราไปกำจัดมดแมลงกันนะครับผมหูยยอดมงกุฎ นะครับแตกหลอดแล้วนะครับผม ครับวันนี้ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ กาแฟนะครับกาแฟช่วยในเรื่องของการไล่มดที่อยู่ตามดินนะครับผมแล้วก็มีสารป้องกันเชื้อราด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ดีต่อพืชแล้วก็ช่วยบำรุงด้วยแล้วก็ป้องกันแมลงมด เพลี้ยอะไรได้ดีนะครับนี่แล้วก็ อันนี้นะครับต่อไปอันนี้เป็นน้ำขี้เถ้านะครับผมทำไว้นานแล้วนะครับก็เลยจะเอามาใช้ให้หมดเลยนะครับผมตามมาแล้วก็ผสมกับน้ำสองถังนี้นะครับนี่ ผสมแล้วนะครับว่าจะเป็นหน้าตายังไงนะครับถึงจะนำไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราผสมก่อนนะครับในกาแฟนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟดำหรือกาแฟสีอะไรไงใช้ได้หมดนะครับเทลงไปเลยแบบนี้ แล้วก็เติมด้วยน้ำขี้เถ้านะครับ อัตราส่วนนี้กะเอาเลยนะทุกคนเพราะว่าผมอะ รู้สึกว่ามดมันเริ่มเยอะนะครับเนี่ย คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีๆเลยนะครับผม จากคนเรียบร้อยนะครับ ก็นำไปใช้งานได้นะครับผม สูตรนี้นะครับ ใครจะรดราดทุกสองวันก็ได้นะ จนกว่ามดแล้วก็ พวกอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ในดินเขาจะออกไปจนหมดนะครับ อย่างที่บอกนะทุกคนใครอยากได้ชายชลนะครับ เสียค่าจัดส่งเองนะครับ ติดต่อไปที่เพจนะครับ บ้านสวนพาเพลินนะครับ แอดมินแจกฟรีนะ แต่ว่า ย้ำนะครับ ให้จ่ายค่าจัดส่งเองนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าแอดมินมีการใส่ปุ๋ย ปุ๋ยหมักใบมะขามไปอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ก็เอาไปก็แค่ ไปเปลี่ยนกระถางหรือไม่ก็เพิ่มดินแล้วก็เอาไปอบได้เลยนะครับเนี่ย กุสุมานี่ก็คงจะแยกไม่ไหวแล้ว เพราะว่าแยกเยอะแล้วนะครับเนี่ย เนี่ย ดูทศกัณฐ์นะครับเนี่ยอันนี้คือทศกัณฐ์แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นนางไหมนะครับ สูตรนี้ยังลดได้ทั้งพืชผักสวนครัวนะครับ ตอนนี้บอนเริ่มแตกหลอดเยอะนะครับผม ส่วนเรื่องการบำรุงต่างๆ การกำจัดแมลง การดูแล การใส่ปุ๋ย การเพิ่มปุ๋ยนะทุกคนผมแนะนำนะ ให้ไปดูย้อนหลังได้ในคลิปช่องบ้านสวนพาเพลินนะครับ อ่าดูโอ้โห มีบอนที่ตายยากเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะบอนไหนที่ตายยากๆแต่ว่าเกิดขึ้นมาอีกนะครับ มีแตกหลอดแล้วนะ ต้องมี เอฟ ซี นะครับ ต้องมีผู้ชมที่ต้องถามผมแน่ทำไมถึงไม่ใส่น้ำนะครับ นี่ ไม่ใส่น้ำเพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงนี้ฤดูร้อนนะครับ ก็เลยหมั่นที่จะรดแบบวันต่อวันเอานะครับ แล้วก็ให้เขาอ่ะคลายน้ำให้ดินแบบ ปรับอุณหภูมิ อ่า ปรับ ปรับสภาพไปให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วเราค่อยเริ่มแช่นะครับ ไม่รู้นะ ผมลองทำแล้วมันโอเคอ่ะ มัน work มัน work ดีนะครับเนี่ย เนี่ยชายชนต้นพ่อ ต้นพ่อพันธุ์ที่เพาะได้เยอะๆตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ เต็มกระบะนะคือต้นนี้นะครับ นี่ต้นนี้นะทุกคนคือหัวนะไม่รู้ว่าหัวจะใหญ่ขนาดไหน ผมว่าหัวน่าจะประมาณนี้ นะครับ ผมประมาณนี้ใหญ่แล้วแหละ เพราะว่าเขาอะ ทิ้งยุบตัวอะไรเยอะแล้วนะบ่อยแล้ว แต่ว่าหัวเขาน่าจะใหญ่นะครับ อันนี้ผลพวงจากไม่อยู่สามเดือนแล้วโดนหนอนกิน นะครับ ส่วนตัวนี้คือ กบเลือดสาดนะครับ ซึ่งเกิดใหม่แล้วนะนี่เห็นไหม อยู่ปลายนิ้วมือผมนี่นะครับ แล้วก็ส่วนกระถางอื่นแอบสังเกตเห็นนะครับ นี่ทุกคน อะไรเนี่ย นพเก้านะครับ แตกหลอดใหม่นะครับผมจากการใส่ปุ๋ยคลิปที่แล้วนะ อ่า หลายๆกระถางนะครับ อย่างผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนี่ก็มีหลอดใหม่เห็นไหม เล็กๆนู่นนะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปนี่นะครับนี่ ก็วันนี้นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์หรือใครอยากได้ เอ่อบอนสีชายชนที่ผมปล่อยฟรีนะครับ ย้ำฟรีจ่ายค่าจัดส่งเองนะครับผม inbox เข้าไปถามรายละเอียดที่เพจบ้านสวนพาเพลินเท่านั้นนะครับ ผมมีเพจเดียวนะผมจะขึ้น ชื่อเพจไปให้นะครับผม ก็วันนี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวคราวหน้านะครับ จะกลับ มาด้วยคลิปแล้วก็เทคนิคการดูแลบอนสีง่ายๆนะครับทำยังไงให้บอนงามแบบนี้นะครับผมไม่ต้องท้อนะครับสำหรับมือใหม่มือเก่านะครับ สามารถเลี้ยงได้ให้งามแบบผมได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย